สวัสดีสมาชิกทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนก็เลยมาชมวัด วัดนี้ชื่อว่าวัดโปรดสัตว์นะคะ เป็นวัดหลวงค่ะ พามาชมบรรยากาศรอบวัดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ร่มรื่นต้นไม้ นะคะ วัดนี้จะมีบริเวณวัดติดกับ แม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยากันนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง เสียงที่ได้ยินอยู่นี้คือเสียงของเรือ เรือที่วิ่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ วันนี้พาไปชมวัดนะ อันนี้จะพามาไหว้พระขอพร อันนี้เรียกว่า พระพระพุทธธรรม พระ พุทธวรธรรมวงศาทิยาราม คืออันนี้ขอพร ไหว้พระขอพร ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ คิดหวังสมใดสมใจมุ่งมั่นปรารถนา อันนี้พามาชมวัดนี้เห็นไหมคะ มีเรือวิ่งด้วยบรรยากาศแม่น้ำ นะคะ อันนี้เป็นเรือบรรทุกทราย อันนี้ กำลังปรับปรุงท่าน้ำอยู่ค่ะ นะคะ วัดนี้เป็นวัดหลวงซึ่งติดกับ แม่น้ำเจ้าพระยา เห็นไหมคะ มีเรือ ลมพัดเย็นสบาย บรรยากาศชิลๆนะคะ สองข้างทาง อันนี้มีเรือทรายวิ่ง ลมแรงมากเลยค่ะ สมาชิกทุกท่าน แต่ว่าแดดร้อนไหม แดดร้อน แต่ก็บรรยากาศดี ลมแรงนะคะ ส่วนมากก็จะมีเรือมาจอดพัก เรือพวกขนถ่ายสินค้า อันนี้พามาชมบรรยากาศรอบๆบริเวณวัดนะคะ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านเกาะเรียน